ข้อดีของการต่ออนุกรมไปเรื่อยคือพอโวลต์มันสูง แอมป์มันจะต่ำ เข้าไหมเพราะว่าวัตต์คือแอมป์คูณโวลต์ พอโวลต์สูงแล้วแอมป์มันจะต่ำลง ถ้าเป็นระบบเมื่อก่อนที่ต่อขนานกันแอมป์มันสูงพอแอมป์มันสูงครับสายไฟมันจะใหญ่ แอมป์สูงเหมือนน้ำเยอะครับท่อมันก็ใหญ่
ร้อน
สายไฟมันใหญ่เขาเลยทำระบบโวลต์สูงเพื่อให้สายไฟมันเล็กลง
มีที่ร่มเหงื่อ
ระบบเรามันก็ถึงเล็กลง แต่ถ้าเราจะไปติดกับ แบตเตอรี่อ่ะ
ไอ้เนี้ย
ส่วนใหญ่แบตเตอรี่จะเป็นระบบ low volt แบตมันแบบ
มันเป็นแบบ
12 โวลต์บ้าง 24 โวลต์ 48 โวลต์บ้าง เราจะสังเกตว่าระบบมีแบตเตอรี่อ่ะสายไฟมันจะใหญ่กว่าระบบ high volt
คือเอาวนได้
เราจากแผงโซล่าเรา direct ไปที่ปั๊มเลยได้ไหม
ไม่นะถ้าปั๊มเนี่ยไม่ได้ครับ อันนี้เป็นปั๊มเราเรียกว่า DC brushless เดี๋ยว
ไม่ใช่ invertible
มันจะต้องการ คือจะสังเกตว่ามีสามเส้น
ใช่ใช่ใช่
มันจะคล้ายๆปั๊มไฟสามเฟส ไฟสามเฟสมันจะเป็นโค้งแบบนี้ซ้อนกันเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงมันจะต้องมีตัวปรับไฟให้มันปั๊ม DC แบบนี้ทำงานได้
คล้ายๆว่า
ต่อตรงเลยไม่ได้
ไอ้ตัวนี้มันทำให้กระแสไฟ stable คือ
ทำนองนั้นทำนองนั้น
แต่ถ้าเราอยากจะประหยัดคือถ้าเราไม่สนใจเราก็อาจจะต่อ direct ตรงมันพอแดดดีปุ๊บมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นปั๊ม DC เฉยๆอาจจะได้ แต่ถ้า DC brushless แบบเนี้ยไม่ได้
ไอ้นี่มัน AC หรือ DC อ่ะ
DC ครับ DC แต่เป็น brushless มันจะมีการควบคุมกระแสไฟให้สลับเฟสกัน
DC
เปิดแล้ว
งงใช่ไหมมันเป็น DC ทำไมมีเฟสแต่ว่ามัน
ไม่เหลือต้องมาเปิดบ้านที่
สุดท้ายแล้วมัน จะปรับสลับเฟสกันเดี๋ยวผมให้ดูกราฟไฟฟ้าอีกทีนึง
นี่ถ้าบอกแปลงใหญ่
ไฟฟ้าในปั๊มอีกแบบไหน ต้องมาเปิด
นี่ที่ได้ได้ที่
เคยได้ยินคำว่า brushless
ไม่เคย
มอเตอร์ brushless นะครับ
บัตเด็ด
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ไ
มันคือมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน
ร
แปรงถ่านกรอแองอแปรงถ่าน ปกติแล้วครับ
อ๋อไรแปลงถ่านไอ้แปลงถ่านที่ใส่อยู่ในข้างในนะ
ที่ขั้วมันนะครับไอ้คือขั้วแปรงถ่านมันคือขั้วมัน
เออ
ถ้าใครเคยแกะมอเตอร์ไอ้พวกรถยนต์ไอ้รถของเล่นดูครับ ข้างในมันจะมีแม่เหล็กอยู่หนึ่งอัน
ใช่ใช่
ใช่ ตรงกลางเป็นขดลวด เวลาที่เราจ่ายไฟขดลวดจะหมุน
ผมรอบไปกลาง
ใช่ไหมครับหมุน ถ้าเราใส่ถูกขั้วมันก็จะหมุนไปทางหนึ่งใส่ผิดขั้วมันจะหมุนกลับทางเนาะ
อ่า
ปัญหาคือว่าเราต้องจ่ายไฟไปที่ขดลวด เห็นภาพไหมเราต้องจ่ายไฟไปที่ขดลวด มันถึงจะกลายเป็นแม่เหล็ก แต่ทีเนี้ยมันหมุนด้วย นั่นแปลว่าเราบัดกรีไม่ได้ เพราะบัดกรีสายมันจะพันแล้วทีเนี้ย
ใช่
เขาจะเป็นขั้วลักษณะเหมือนแตะไว้ ไอการแตะเนี่ย เวลาที่มันหมุนนะครับ มันเสียดสี มันก็จะมีเสียงมีความร้อน เขาเลยออกแบบใหม่ เอาบางทีเอาขดลวดไว้ตรงกลางถ้าเป็นโดรนนะเอาขดลวดไว้ตรงกลางขดลวดไม่ต้องหมุนละ ต่ออันนี้ก็คือต่อขั้วไฟไปได้เลย เสร็จแล้วเอา ตัว แม่เหล็กเนาะแม่เหล็กถาวรไว้ข้างนอก ใส่ไฟไปแล้วก็ปล่อยให้แม่เหล็กหมุน ดังนั้นถ้าใครเคยบินโดรนเนาะเราจะเห็นว่าข้างนอกมันหมุนไปด้วย
อืม
ประมาณนั้น
อ๋อเปลี่ยนกันระบบ
ทีเนี้ยตัว ขดลวดจะอยู่นิ่งๆแล้ว ข้อดีของระบบไฟ brushless ไอ้มอเตอร์ brushless ก็คือมันไม่มีจุดเสียดสีตรงนี้แหละมันไม่มีขั้วต้องเสียดสี
ที่เลย
เขาเลย run รอบสูงขึ้น
อายุงานนานขึ้น
อย่างถ้าเจ้าแรกๆนะที่เขาเอามาใช้แล้วดังคือไดสัน รู้จักเนาะไดสันที่เครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นไดสันนะ นั่นน่ะมันใช้มอเตอร์ brushless รอบมันเลยสูงมาก เครื่องดูดฝุ่นเขาเลยแรงตัวนิดเดียวเองแต่แรง อันเนี้ยที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าพี่จูมั้งเคยไปติดให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้ามีปั๊มบาดาลอยู่แล้ว ดึงปั๊มบาดาลเอาตัวเองออกมา วางไว้ เอาของบริษัทไปวางคู่กันของบริษัทตัวเล็กนิดเดียว ลูกค้าก็สงสัยว่าตัวเล็กแบบนี้มันจะแรงเท่ากับตัวเก่าเขาเหรอ พอลองจริงๆแรงเท่า เพราะว่า มัน run รอบสูงกว่าแต่อย่างเนี้ยสามารถ run ได้ประมาณ 4,000 รอบแล้วแต่ตามแดด ของลูกค้าเนี่ยมันอาจจะได้ run ได้2,000 กว่ารอบถ้าเป็นมอเตอร์สมัยก่อน
ถ้าราคามันจะสูงกว่าเยอะไหม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็สูงแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าก็พอๆกันแหละ เพราะว่า มันอยู่ที่สเกลเนาะ ถ้าบริษัทจีนนะครับผลิตขึ้นมาเยอะมันก็ถูกลง ประมาณนี้
ถ้าเปรียบเทียบนะครับอย่างเช่นว่าเราใช้ระบบแบบนี้กับในพื้นที่ที่มีไฟบ้านมีไฟ AC นั่นแหละ
อ๋อ
มันจะแตกต่างกันคือค่าใช้จ่ายอะค่าใช้จ่าย
ถ้าพูดตามตรงแล้วกันนะ เรื่องงานติดตั้งอะครับ
ครับ
ถ้าราคาติดตั้งอะ มันก็
ที่แถวนี้นะหาดใหญ่
ถ้าเป็นระบบเนี้ยมันอาจจะไม่แพงมากเท่าไหร่หรอก
น้ำน้อย
เดี๋ยวให้ช่าง
ผมว่าก็ถ้าเทียบกับ
เข้ามา
ไม่เลย
ติดใช้ไฟบ้าน เทียบกับค่าไฟเนาะมันก็น่าจะสักปี2 ปีก็คืนทุนแล้ว ถ้าเราใช้ตลอดนะถ้าเราใช้กลางวันตลอด ไม่เกิน2 ปีคืนทุน
อืม
แต่ถ้าเราจะใช้ระบบอีกแบบนึงเนี่ย คือระบบเนี่ยจะเห็นว่ามันง่าย มันมีแค่แผง ตู้นี้เอาไว้แปลงไฟคุมอันนี้เฉยๆแต่ถ้าเราจะทำเป็นแบบ แบตเตอรี่ นู่นนี่นั่น อันนั้นอาจจะ3-4 ปีคืน4-5 ปีคืนทุน
อันนี้งบประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
พี่จูครับ อันนี้เท่าไหร่
อะไรนะ
ชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้23,000ถ้า DC อย่างเดียว
23,000
ผ่อนเดือนละ1,100
ไอ้แบตเตอรี่เนี่ย
20,000
เออ มันทำสาวได้ไหม
ไอ้นะครับ
ทำสาว
คำสาวคืออะไร
หมายถึง